น้อยหนัง ทักทายสิ บ้านเราเลี้ยงสุนัขเหมือนเลี้ยงเด็กเป็นเพื่อนกับลูกของเรา น้องเรมีกับน้อยหนัง เราอยากให้ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันเรียนรู้ไปด้วยกัน หลายคนอาจเห็นน้อยหนังในภาพจำหมาตลก comedy ซน แต่ในบ้านบทบาทของน้อยหนังจะเหมือนพี่ชายที่แสนดี เล่นกับน้องตามใจไปซะหมด การเลี้ยงลูกกับเด็กคู่กันจะว่าง่ายก็ง่าย เขาจะสื่อสารด้วยท่าทางตรงๆ หิวก็งอแง ง่วงก็นอน ป่วยก็ซึม สิ่งที่พ่อแม่อย่างเราทำได้ก็คือคอยช่วยเขา คอยสอนเขา คอยหาสิ่งอำนวยความสะดวกดีๆให้กับเขา อุ้ย น้อยหนังชอบเบาะเย็นที่สุดเลยป๊า ชอบก็ดีแล้วน้อยหนัง แต่อย่าแทะเบาะเข้าไปล่ะ น้อยหนังกับโรงพยาบาลแทบจะเป็นของคู่กัน เวลาภูมิแพ้ขึ้นทีไรต้องไปโรงพยาบาล บ้านเราก็จะเศร้าไปตามๆกัน น้อยหนังโดนห้ามจากคุณหมอเยอะไปหมด ให้ลดน้ำหนักเอยแล้วต้องระวังเรื่องความสะอาดของน้ำอีก บ้านเราใช้อุปกรณ์ของ PANDO ที่ตอบโจทย์น้อยหนังมาก ทั้งน้ำพุไร้สาย ทั้งเครื่องให้อาหารอัตโนมัติที่ควบคุมปริมาณอาหารได้ การมี product สัตว์เลี้ยงดีๆ คอยช่วย take care น้อยหนัง เราก็วางใจได้มากขึ้นว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกนาน